สวัสดีค่ะ วันนี้นกขายที่ดินนครนายก มานำเสนอที่ดินติดแม่น้ำนครนายกเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ สี่ไร่สองงาน หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ ขายยกแปลง สิบสองล้านห้าแสนบาทค่ะ แต่ว่านกได้ราคาพิเศษมาที่ สิบเอ็ด ล้านเท่านั้นเองนะคะ ลดเยอะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้านกนะคะ ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ที่สวยมีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าประปา ไม่เปลี่ยวเลยค่ะ น้ำช่วงนี้ค่อนข้างสะอาดค่ะ เพราะว่าเป็นต้นน้ำ น้ำมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ แม่น้ำฝั่งนี้ ถ้าชาวนครนายกเขาจะเรียกว่าแม่น้ำฝั่งวัดเขานางบวชนะคะ หรือว่าตรงนี้จะเรียกว่าซอยคุ้งน้ำรีสอร์ทนะคะ มาง่ายๆเลยค่ะ ที่โซนนี้ส่วนใหญ่นิยมทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ หรือว่าโฮมสเตย์รีสอร์ทนะคะ เราก็มีน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรตลอดปีเลยนะคะ เพราะว่าเขื่อนเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำมาให้ น้ำไม่เคยแห้งเลยค่ะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นกเคยขับรถมาดูตอนที่มีข่าวน้ำป่าดังๆนะคะ ตรงนี้น้ำไม่ขึ้นมาที่แปลงเลยค่ะ รูปที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยนะคะ ด้านที่ติดน้ำกว้างประมาณ สามสิบห้าจุดแปด เมตรค่ะ ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมตรค่ะ แต่ว่าในซอยนี้นกต้องบอกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทั้งซอยเลยทุกแปลงจะมีถนนคอนกรีตของอบต.ผ่ากลางแปลงไปหมดทุกแปลงเลยนะคะ และแปลงนี้ของเราเนี่ยจะมีเนื้อที่ที่ฝั่งติดแม่น้ำเยอะมากกว่าแปลงอื่นค่ะ นกใช้โปรแกรมวัดนะคะ ฝั่งที่ติดแม่น้ำเนี่ยเรามีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งไร่สามงานกว่าๆค่ะ ในส่วนของทิศนั้นถ้าเกิดเราอยากสร้างบ้านหันหน้าลงแม่น้ำก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ตรงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สิบเก้า เมตรค่ะ พื้นดินในแปลงสูงเท่าถนนคอนกรีตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องถมเลยค่ะ เพราะว่าทุกๆบ้านเนี่ย ถัดไปถัดไปนกก็ไม่เห็นมีใครเขาถมเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะถมไม่ต้องถมทั้งแปลงค่ะ ถมเฉพาะตรงที่เราอยากจะปลูกบ้านนะคะ ฝั่งขวามือนี้ก็เป็นที่ในโฉนดเหมือนกันนะคะ อย่างที่นกบอกก็คือทุกๆแปลงจะมีถนนคอนกรีตแบบนี้ผ่ากลางนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงท่าน้ำภาคพื้นดินนะคะ จะเห็นว่าน้ำสะอาดจริงๆนะคะ แล้วก็เงียบสงบ แต่ว่ามีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่ได้เปลี่ยวมากเกินไปนะคะ ในซอยนี้ถัดไปอีกแค่หลังเดียวก็เป็นลูกค้าของนกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะมีที่งอกนอกโฉนดติดแม่น้ำประมาณหนึ่งงานนะคะ แปลงนี้จะไม่มีถนนขั้นด้านท้ายแปลงระหว่างแม่น้ำกับที่ดินนะคะ ในแปลงจะมีส้มโอ แล้วก็พวกมะยงชิดโบราณ มะปรางโบราณนะคะ ติดมากับตัวที่ด้วยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ใกล้ตลาดนัด แยกประชาเกษมประมาณ สองกิโลเมตรนะคะ หรือว่าอยากจะไปตลาดโรงเกลือวัดหลวงพ่อปากแดง ก็จะมีระยะทางประมาณ เจ็ดจุดสาม กิโลนะคะ แมคโครนครนายกประมาณ แปดจุดสอง กิโลนะคะ หากจะเข้าเมืองก็จะมีโลตัสนครนายก โรงพยาบาลนครนายก ตลาดสดนะคะ ประมาณ สิบ กิโลเมตรค่ะ จากฟิวเจอร์รังสิตมีระยะทางประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อนกนะคะ ศูนย์หกสาม หกสามห้า ห้าหกห้าหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกสาม หกสามห้า ห้าหกห้าหนึ่ง ค่ะ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ เอ็น วาย แลนด์ เจ็ดแปดเก้า ค่ะ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ เอ็น วาย แลนด์ เจ็ดแปดเก้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ